มีเดียเอ็นเตอร์เทนเมนต์กรุ๊ปธุรกิจเพลงครบวงจรอ,อุมสุรชาติวางใจให้ดูแลลิขสิทธิ์เพลงพ่อสุรพลกลุ่มไมได้าขยายฐานสู่ธุรกิจบันเทิงเปิดตัว Media Group, มีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์กรุ๊ปมุ่งเน้นธุรกิจเพลงครบวงจรโดยเปิดตัว5บริษัทในเครือบริษัทลิขสิทธิ์เพลงดีจำกัดบริษัท DMC 2021จำกัด บริษัทอยู่ปาร์ตี้จำกัดบริษัทมิวสิกเอนจอยจำกัดและบริษัทมีลิขสิทธิ์จำกัดเพื่อดูแลลิขสิทธิ์เพลงของศิลปินสร้างสรรค์ผลงานเพลงและสร้างศิลปินใหม่สู่วงการเพลงรวมถึงสนับสนุนด้านอุปกรณ์เครื่องเสียงเครื่องดนตรีที่มีคุณภาพโดยจัดแถลงข่าวเปิดตัวมีเดียเอ e นเตอร์เทนเมนต์กรุ๊ปพร้อมพาร์ทเนอร์และพันธมิตรธุรกิจณโรงแรมไมด้าดอนเมืองแอร์พอร์ตค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสื่อทุกขแขนงนะครับที่ได้มาทำรับฟังการถแถลงข่าวของบริษัทไมด้าอ mm ินเตอร์เทนเมตกุ๊กับพันธมิตรทั้งหลายนะฮะวันนี้เป็นนิมนิมนตหมายอันดนีขอบคุณทั้งพันธมิตรและผู้ร่วมผู้ร่วมงานทุกท่านวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของไมด้ากรุ๊ปอนเตอร์เทนเมนต ที่เข้าสู่วงการเพลงและวงการจัดเก็บมิจฉสิทธิ์เดิมไม่ได้ไม่เคยอยู่ในวงการนี้มาก่อนนะครับดังที่ผมเคยกลับเรียนมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อเราเข้ามาแล้วเพื่อสร้างรทัดฐานที่ดีให้กับวงการเก็บมิจฉสิทธิ์ที่จะกระจายความเท่าเทียมกันระหว่างร้านค้าผู้ประกอบการกับผู้สร้างสารรค์เพลงขึ้นมา แต่เดิมไม่เคยมีหน่วยงานไหนนะครับที่จะรับผิดชอบในการจัดเก็บลิขสิทธิ์มีแต่เพียงเป็นบริษัทที่เล็กๆเ,เข้ามานําเพลงมาจัดเก็บลิขสิทธิ์ซึ่งมีบางครั้งยัมีเพลงไม่เท่าไหร่ก็มาเก็บค่าลิขสิทธิ์จากผู้ประกอบการในราคาห้องละหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะฮะเป็นข้อตกลงทางพนมิตรทางใจที่เราจะร่วมการต่อสู้ในสิ่งเหล่านี้นะครับในการที่จะให้ร้านค้าซึ่ง ณปัจจุบันนี้นะครับหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิด19ร้านค้าได้หายไปเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีบริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์เรียกร้องค่าลิขสิทธิ์เป็นจำนวนสูงนะฮะมันก่อผลเสียหายต่อร้านค้านอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับจากระยะเวลาที่บริษัทได้เข้ามาดำเนินการเมื่อสองปีที่ผ่านมาหลังโควิดปรากฏว่า ร้านคาราโอเกะร,ร้านอาหารลดจํานวนลงไปไม่เท่าเดิมนะสาเหตุหนึ่งก็เนื่องจากว่าขาดเงินทุนนั้นสำคัญคเกิดเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเราจึงติดต่อกับพันธมิตรที่เกี่ยวกับเรื่องการทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์โปรแกรมคาร,ร,ราโอเกะร,รวมทั้งบริษัทที่เครื่องเสียงทั้งหลายนะเข้ามาร่วมกันโดยที่ว่าเรามีบริษัทไมด้าลิสซิ่งที่จะให้สินเชื่อในด้านของ ค้าเงินผ่อนหรือเช่าซื้อนะครเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการเป็นอีกทางหนึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็เรียนว่าบริษัททั้งหลายในยวันนี้เนี่ยนะครับที่เรามารวมกลุ่มกันแต่ละบริษัทอาจจะนะครับมีศักยภาพในการที่จะขยายเ,<อ>เพลงของตัวเองออกสู่สาธารณนะได้ได้น้อยอย่างเช่นทางคุณสิงห์นะฮะคุณ๊อฟ เขามีศักยภาพสูงมากในการแต่งเพลงทำเพลงนะครับแต่ในส่วนของทางทางผมนะครับอาจจะมีศักยภาพในด้านอื่นนะฮะที่มีเครือข่ายณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรามีสาขาของไมด้าลิสซิ่งอยู่ทั่วประเทศไม่ต่ำกว่า20แห่งเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถที่จะกระจายความเสี่ยงเหล่านี้หรือนะฮะติดต่อที่ผ่านศูนย์ของเราที่ต่างจังหวัดได้ทั้งหมดครับขอบคุณนะอยากานทีานคะอยากสราบว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้า ก็กจริงๆไปได้ก็เป็นเป็นเหมือนพี่ชายพี่ชายที่น่ารัก,กัเท่งนาดแล้วก็ทีมงานไปได้นะครับก็ให้ให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้คำแน,นะนำตลอดแล้วก็รู้สึกเออร่วมงานแล้วรู้สึกแฮปปี้นะครับก็ก็เริ่มมาพูดคุยกันแต่ว่าจริงๆผมเนี่ยเข้ามาในพารของโปรดิวเซอร์ จะมาช่วยในการทำเพลงทำศิลปินพัฒนาศิลปินให้ไม่ได้ประมาณนี้ใน,ในตอนนี้ที่เข้ามานะตอนนี้ก็ก็ได้ดูแลวงฮันแนวน้องจิ้นน้อยน้องอาร์ตี้อยู่นะครับแล้วก็ในอนาคตครับก็คือปีนี้เป็นปีที่ไม่ได้เริ่มสตาร์ทที่จะทําศิลปินแล้วก็ท่ายเพลงนะครับก็เลยเข้ามาร่วมด้วยช่วยในการโปรดิวเซอร์เป็นผู้จัดหลักใช่ครับพี่ขอเลยค่ะมาถอดอะไร อะไรนะมาทำส่วนไหนะครจะเห็นว่าก็ร่วมพัฒนาตัวเพลงของเราร่วมกับทางไมด้าครับแล้วก็ตัวลิขสิทธิ์ของทางเพลงเซิร์ฟเองเนี่ยก็อยู่ในเครือของไมด้าพื้ที่เข้ามาก็เพราะว่าเขาที่ได้คุยกับทางที่อำนาจแล้วก็ผู้ที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรนะให้ความไปทำกับกับหลายๆเขาเรียกอะไร คือบรรานดฐานและต้องาใช่ใช่คือบรรพบุกคุยกันได้แล้วก็มีมีอ่ามันมันอธิบายเลยพี่หนุ่มมาแบบแฟร์อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าคือแฟร์กับทั้งสองสองฝ่ายก็แล้วก็คุยกับพี่อำนาจง่ายด้วยแล้วก็ว่าทิศทางก็ชัดเจนว่าต้องการให้มันเกิดความเป็นธรรมหรือว่าแฟร์กับในในองการในมาด้วครับใช่ใช่ให้น้องแบบให้น้องรับมือได้ ผมจากปากใต้จากฟันฮันมิสิกครับผมฟันฮันมิสิกก็มีน้องๆวงพัตลุงแล้วก็หลากหลายวงที่ทางปากใต้นะครับวันนี้ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของฟันธมิตรของไมได้านะครับก็เห็นว่าไมได้ามีความหลากหลายนะครับในความหลากหลายไม่ว่าเกี่ยมเรื่องลิขสิทธิ์เก็บมลิขสิทธิ์หรือว่าที่สาคัญคือการให้ความรู้เกี่ยมเรื่องกฎหมายเกี่ยมลิขสิทธิ์เพราะาตอนนี้น้องๆทางปากใต้ ความรู้ถ้ามันถึงการนะครับก็โดนจับโดนปรับนะครับเอาเพลียเขาล้เมื่อลิขสิทธิ์เขามาทีด้วยความไม่ตั้งใจไม่จิตนาบางคนอื่นทายแต่ผมไม่ได้ถ่ายเองอะไรต่างๆแต่ว่าเมด้าขอให้ความรู้เรื่องด้านนี้แล้วก็มีเครือข่ายเกี่ยวบเรื่องกิจกรรมซึ่งในส่วนตัวผมก็จัดเทศกาลดนตรีในภาคใต้อยู่ด้วยแล้วก็เราอาจจะปรึกษาเรื่องสปอนเซอร์ที่อะไรต่างๆมีความหลากหลายนอกจากว่าเกี่ยวบเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็มีความหลากหลายในด้านต่างๆก็เลยวันนี้ก็คิดว่าจยามาร่วมงานกับเมด้าับผมครับ ความรู้นะบางคัความรู้กับบ้านมช่วยกันช่วยกันครับผมก็จะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งให้กับศิลปินทางภาคใต้ก็ขึ้นอยู่ับาขาจะพิจารณาว่าเขาจะมาอยู่ไม่ได้ไหมได้ไม่ได้ไปให้ความรู้เขาอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ที่จะทํางานร่วมกันถ้าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาแต่ผมก็เป็นแก้คนกลางในการเชื่อมต่อเรื่องของปัตตมิตรทางภาคใต้อีกทีนึงครับ ครับสวัสดีครับสื่อมวลชนทุกคนนะครับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ที่ผมมาร่วมกับไมด้านะครับก็มีการร่วมงานกันในหลายด้านนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของบทเพลงนะครับบทเพลงของคุณพ่อผมที่ผมมามาร้องให้กับทางไมด้านะครับส่วนหนึ่งแล้วก็สิ่งสําคัญนะครับที่ผมตัดสินใจให้ไมด้านะครับเข้าร่วมและเป็นพันธมิตรกับไมด้าโดยตรงก็คือเรื่องของลิขสิทธ์ คุณพ่อผมนะครับเพราะว่าความชัดเจนเนี่ยทังทางทางสื่อมวลชนผมก็คิดว่าพอจะทราบบ้างนะครับในเรื่องของของลิขสิทธิ์เพลงที่มีการละเมิดกันบ้างหลายๆท่านหลายๆเรียกว่าเยอะมากเลยนะครับทั้งตัวศิลปินทั้งรายการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคนเดียวเนี่ยคงจัดการไม่ไหวนะครับดูแลไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ละเอียดอ่อนนะครับบางครั้งก็ต้องอธิบายให้กับ ศิลปินนะครับให้ทราบด้วยว่าลิขสิทธิ์เนี้ยมันละเมิดกันได้ไหมหรือไม่ได้บางสิ่งบางอย่างมันได้บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เพราะคุณรู้ไม่ถึงนะครับรู้ย,ยังยังยังไม่ชัดเจนทีนี้เมื่อไม่ชัดเจนเนี่ยผมก็ต้องหาสื่อหรือหาสิ่งที่ชัดเจนก็คือทำไมได้เนียนะครับให้มาดูแลให้มาทำให้ถูกต้อง ครับเพราะว่าลิขสิทธิ์พ่อผมนั้นมันเป็นร้อยๆเพลงนะฮะเราก็ละเมิดกันเยอะไปหมดเลยตอนนี้เรียกว่าไม่ไหวจริงๆนะฮะก็เลยตัดสินใจได้พูดคุยกันในเรื่องของอบทเพลงที่มาทําด้วยกันในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงที่จะทํากานต่อแล้วก็ในเรื่องของจัดเก็บนะครับก็ดูแล้วว่าไมด้าเป็นบริษัทที่มีศักยภาพที่สูงของเรื่องนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าที่ผ่านๆมาไม่ค่อยมีใครทํากันในรูปแบบแบบนี้นะครับไป จับโดยที่ไม่ได้เป็นของตัวเองบ้างไปลองจับไปพาไป,ไปแอบอ้างกันนะส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ทําให้ให้เจ้าของสิทธิ์จริงๆเนี่ยเสียผลประโยชน์ไม่ได้อะไรเลยนะครับไปตกอยู่กับาบางคนอยู่ในวงการมานานแล้ว,แล,วแล้วไปพูดจนกระทั่งมีความเชื่อถือซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใชนะ่เราก็ต้องการความชัดเจนนะครับดังนั้นจึงให้ไมได้ แน้ขึก่นอนท่าน,นี้คือก่อนที่จะมีคนการแบบที่เกิดไม่ไดเสียหาย้หรือห,หรือไม่ได้รับประโยชน์ส่วนนี้เป็นมูลค่าเท่าไหร่โอ้เยอะมาก <laughs> เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าโดยโดยโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องร้องอะไรนะครับใครจะละเมอละพูดคุยกันได้พูดคุยกันนะครับแต่บางบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่มีการพูดคุยเขาก็ถือสิทธิ์กันโดยที่ว่า ฟังตรงนู้นมาตรงนี้มาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เอาไปทำกันนะครับไปละเมิดกันถ้าถามว่าเ,าเสียหายเยอะไหมเสียหายทั้งชีวิตนะครับทั้งเสียหายมาเรียกว่าต,ตั้งแต่พ่อผมเสียไปเลยนะครับมีการแอบ,บอ้างว่า,าพ่อผมไปขายไปเซ็นไปอะไรเนี่ยซึ่งสมัยนั้นมันไม่มีมันไม่มีมน,มมนะฮะผมก็รอวันนี้จนกระทั่งถึงวันนี้แล้วนะ คิดว่าจะมีคนที่มีบริษัทที่สามารถจะช่วยเหลือศิลปินทุกคนครูเพลงทุกคนนะครับลูกหลานของครูเพลงทุกคนเนี่ยให้เขาได้ความเป็นธรรมนะฮะเรามองดูแล้วได้พูดคุยกันบ่อยมากเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะาาาไปจะไปเอาผลประโยชน์อะไรตงนผลประโยชน์มันเป็นของเราอยู่แล้วเพียงแต่ทําให้มันถูกต้องเท่านั้นเองครับเลื่อเลือกเลือกประโยชน์ให้กับใครได้บ้างับผมเช่นจะจะมไหนที่จะต้อง กัรเก็กบค้าหรือติดเช่นในร้านค้าลเล็กๆคาราโอเกะเล็กๆอะไรใช่ครับพวกนั้นเขาก็เสียเสียประโยชน์ดโดยที่เขาไม่ได้ถูกต้องนะฮะแล้วก็ไปโดนซ้ำซ้ำซ้อนซ,ซ,ซ้ำอะไรจนไป,ไปโดนเออ่คนที่ไม่ได้ไม่ใช่ของเขาแล้วไปไปหลอกเก็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจจกว่าจะมาถึงตัวเจ้าของจริงๆเนี่ยความเสียหายเกิดกับร้านค้าไปมากมายแล้วอาจารย์มีอาชีพบอกครับด้วยนะครับใช่แต่ผมจะถามสคุณลําพิน วันนี้ครับให้การให้ดูอยู่ทั้งหมดที่บทเพลงครับอะไรนะครับให้ดูอยู่ทั้งหมดกี่บทเพลงเออเพลงของคุณพ่อผมทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็มาคัดมาต้องมาคัดดูนะครับเพราะบทเพลงอ่ะมันมีในในหลายๆส่วนนะครับเรียกว่าอ่อภาพยังที่เป็นของคุณพ่อผมทั้งหมดเนี่ยผมก็ยกให้ไบด้าดูทั้งหมดเลยนะครับเข้าๆได้เลย นี้คงต้อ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 งอ,งอ่องครับเพราะว่าเพลงมันเป็นร้อยเพลงนะครับบางอันมันก็เป็นอ่ผู้คนอื่นแต่งด้วยอะไรด้วยต้องคัดกันให้ถูกนะครับจะได้ไม่ไม,ไมีไม่ไม่ผิดพลาดในเรื่องของลิเทธิ์